เอิมลูกซองใหม่เหรอเนี่ย เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Free Fire นะครับ ซึ่งตอนนี้ Free Fire เขาก็เอาลูกซองใหม่เข้ามาแล้วนะครับ นี่ฮะ ผมจะทำการแลกลูกซองใหม่นะครับ อืม ก็คือว่าลูกซองเนี่ยเป็นลูกซองที่แบบว่าไม่ใช่ลูกซองควงนะ เป็นลูกซองธรรมดานะครับ เขาเรียกว่าซองยัดตัวนะครับ ซองนี้ยัดตัวมันมากครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการแลกแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันดูนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องสุ่มให้จิ๊กซอว์มันพอก่อน สุ่มแป๊บ
กดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆ โอเค มาแล้วมาแล้ว น่าจะได้แล้วมั้งโอเค อีกนิดนึง ฟับฟับ ยังไม่พอไปอีกครับไปอีกอีก ได้ยังอ่ะโอ้ยังไม่ได้เลยฮะโอ้โหซองสีแดงนี่น่าจะโกงสุดๆแล้วนะครับเพราะว่ามันบวกอัตราการยิงนะครับผม
นี่ได้แล้ว นี่ครับอัตราในการยิงบวกสองนะครับ มา ว้าวน่ากลัวมากซองไฟบรรลัยกัน โห ซองสีทองบวก damage นะครับสีขาวก็บวก damage สีเขียวก็บวกอัตราการยิงแต่สีแดงเนี่ยคือบวกอัตราการยิงค่อนข้างโกงนะครับ บวกตั้งสองนะครับแสดงว่าซองเนี้ยเนี่ยผมบอกเลยว่าลั่นเร็วมากๆน่าจะยัดตัวมันมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันในเกมเลยครับผม Come on เราอยู่กันที่ทะเลทรายนะครับ ทะเลทรายซาฮารา เอาละเอาละผมพร้อมละ มาดูซิว่าเกมนี้เราจะได้กี่คิว นี่ครับ โอ้โห ไอเราก็แบบว่าไม่ค่อยคุ้นชินกับ map map นี้เท่าไหร่เลยนะครับคุณผู้ชม map map นี้นี่ ผมมองว่ามันแบบ ไม่รู้สิ ไม่ค่อยคุ้นตามันเล่นยากนะครับผมมองว่าแบบถ้าเกิดว่ายิงอยู่ที่สูงเนี่ยน่าจะได้เปรียบนะครับ มาฮะ โหลงมาเต็มเลยพี่พี่ชายเอาสอง โหลงกันบานเลยพี่ชายปืนผมยังไม่มีเลยพี่ แย่ละแย่ละแย่ละ อืมนี่ก็ปืนสั้นนะครับคุณผู้ชม เราต้องหาปืนยาว โอเคเกาะ อืมมาปืนต้นเกมฆ่ามาแล้วไปไหน เจอตัวหนึ่งครับ ยังไงฮะ โบ๊ะ โบ๊ะเรียบร้อย อืมเป็นไง เป็นไง เป็นไง คนนี้ยังไม่ทันได้ปืนเลยฮะตายก่อนแล้วครับผม อัพเกราะแป๊บหนึ่ง สวยเฮ้ย เอ็ก เอ็ม แปด เข้ามือเลยเข้าหัว ล้มไปหนึ่งล้มไปสอง แตกสองครับ อีกตัวหนึ่ง เอาโจโจโจแตกสาม ซ้ำหนึ่ง ด้านล่างโอ้โหยิงไม่ได้ยิงมันเลยนะครับจังหวะนี้ เข้าหัว เอาปืนหมดยิงไกลแตกสี่ โอ้โหยิงจนปืนหมดอะครับคุณผู้ชม โอ้ย เปิดมาต้นเกมนี้ก็กวาดยับเลยนะแต่ว่าเรายังไม่เจอเจ้าลูกซองสีแดงกระบอกนั้นเลยครับ ซ้ำก่อน ตอนนี้นี่ด้านด้านล่างนี่เดือดมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม เดือดมากๆเดือดมากๆมันเดือดมากครับที่นี่ ผมเปิดทักษะพิเศษนะครับดูซิว่ามีคนไหมแต่ว่ายังไม่เจอคนเลย ค่อยๆเล่นนะครับ นี่มีคนยิงกันแล้ว ไหนไหนไหน โชว์เรียบร้อยเข้าหัวเม็ดหนึ่ง เข้าหัวอีกเม็ดหนึ่ง สวย ล้มไปอีกสองครับ ตอนนี้นี่ค่อนข้างที่จะแบบ ตึง ยัดตัวไปสวยแตก เจ็ดคิวเจ็ดคิว โอ้ลูกซองไปไหนอะลูกซองไปไหนอะคุณผู้ชมลูกซองไม่มี ไม่เป็นไร ตอนนี้เหลือยี่สิบสามคนนะครับ เราเป็นสไปเดอร์แมนรู้จักไหม ผมเป็นสไปเดอร์แมนชึบ ตกไม่ถึงพื้นเลือดก็ไม่เสียค่อนข้างเฟี้ยวโอ้โห ในโดนบอกเต็มร้อยกดก่อนล้มหนึ่ง ผมเจอแต่ซองควงผมไม่เจอซองแบบซองแบบซองยาวเลยอะ นี่ไงเรียบร้อยเข้าหัว กดตัวกดตัวล้มอีกหนึ่ง ยาวไปครับยาวไปครับ ยังไงครับยังไงครับยังไงครับ ตอนนี้เขาล้มไปสองนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมต้องห้ามประมาทนะฮะต้องอ้อมๆไปดูนะครับเผื่อมีคนมาช่วยเขา
Okay.
เรามาตามล่าหาลูกซองกันเถอะครับ เพื่อนนายไปไหนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย สามตัวเลยอะตรงเนี้ยไม่ใช่สองนี่ครับสามเลย เข้าหัวไปหมดตี้ ผมก็มองหาตั้งนานนะฮะ ที่ไหนได้ยืนอยู่ข้างกำแพง <laughs> ไอ้สอง ไอ้เราก็นึกว่าจะไม่เจอเจ้าซะแล้ว โอเค ตอนนี้ผมได้ลูกซองมาแล้วนะครับลูกซองยาวเน่อยู่ข้างหลังผมแล้วเข้าหัวไปก่อนตัวหนึ่ง โหนมา airdrop ยังไม่เก็บเก็บเก็บคนก่อนเก็บคนก่อนตรงนั้นเต็มเลยกดยาวๆนี่ล้มอีกหนึ่ง โอ้ย เรียบร้อยแต่อีกสามสวย นี่ผมมาทำอะไร โอ้ทุกคนข้างบนหัวผมอีกตัวหนึ่งฮะนี่ผมมาทำอะไร ผมมารีวิวลูกซองหรือรีวิว เอ็กซ์ เอ็ม แปด วะเนี่ยลูกซอง โอ้โหยัดตัวโอ้โหเร็วมาก โคตรโกง โอ้ลูกซองกระบอกนี้โกงจัดครับโอ้โหทุกคน มันเร็วมากๆเลยอะเมื่อกี้ดูดิแบบยิงมันเลยอะครับ เฮ้ยข้างบน โอ้โห คือมันยิงเร็วเกินไป มันยิงเร็วมาก สิบเจ็ดคิวเข้าไปแล้วอ่ะคือมันยิงเร็วเกินไปอ่ะทุกคน มันเร็วเกินอ่ะ ดูดิ ผมว่ามันแบบมันเกรียนแล้วอ่ะมันโกงอ่ะครับทุกคนมันเกรียนแล้วอ่ะแบบนี้มันเกรียนละ ของใหม่อะไรอะไรก็ดีไปหมด เอ้ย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  อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ยอยู่ใกล้ๆเลย มานี่มาไอ้สอง ไปไหนฮึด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 โหรัวจนกระสุนบาน เอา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  ยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า โดนตัวเองนี่ไงเรียบร้อยซ้ำไปอีกหนึ่ง มันยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า โดนตัวเองว่ะเมื่อกี้มันล็อกมันล็อกทุกคนมันล็อก ดูเหมือนว่าตรงนี้ยังจะมีคนอยู่นะ อุ้ยอุ้ยระยะใกล้แบบนี้ใจเย็นครับพี่ชาย ฟึบฟึบ หลบ หลบก่อน ยิงหัวมาตะฟักเกอร์ ยิงตัวยิงตัว ซ้ำ ล้มเรียบร้อย เข้ามาเลยพี่น้องพ้องพี่เข้ามาได้เลยครับอุ๊ยอุ๊ยลาดลาดสวย ข้างบนยิงหัวยิงหัวมาตะฟักเกอร์ ยังไงฮะลูกซองของเราเอาหน่อยเหอะยังไม่ได้ใช้เลยยิงแต่ระยะไกลเนี่ยแม่ เดี๋ยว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  ใจเย็นนะใจเย็นนะทุกคนใจเย็นนะ ตอนนี้เนี่ยมันมีเลสโซนนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเข้ามาหลบก่อนนะครับ อึ๊บอึ๊บโอ้โหเร็วมาก เร็วจัด คือมันยิงแบบเร็วมากอะครับทุกคนลูกซองอันเนี้ยมันยิงเร็วมาก เร็วโคตรโคตร มันเร็วเกินบางที หกคนสุดท้ายนี่ครับคุณผู้ชม คือมันเร็วจริงๆนะแบบมันเร็วมากอะแบบโหยิงแบบแป๊บเดียวแตกอะครับ เกรียนเกิน เฮ้ยเฮ้ยด้านบนตัวหนึ่งฮะคุณผู้ชม โหนใหม่โหนใหม่ก่อนโหนใหม่ก่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ยังไงฮะยังไงฮะยังไงฮะด้านหน้าตัวหนึ่งนะ โอ้โหรัวมากโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย น้องๆคือมันรัวเกินอ่ะแบบมันยัดตัวแป๊บเดียวแตกเลยอะครับมันเกรียนอ่ะ โอเคตอนนี้เหลือห้าคนสุดท้ายนะครับ ต้องบอกว่าลูกซองกระบอกนี้นี่ถ้าใครซื้อมาใช้ไม่ผิดหวัง เดี๋ยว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  หืมระยะไกล หัวหน่อยเถาะหัวหน่อยเถาะ เหลืออีกตัวหนึ่งครับ นอนยิงมันตะฟักเกอร์ ลงไปแล้วสอง ลงไปแล้วสาม เอาละครับจะหมดตี้หรือเปล่าครับคุณผู้ชมเหลือตัวเดียว สรุปเกมนี้ <laughs> ผมได้ใช้ลูกซองยิงประมาณ สามสี่ ตัวเองเล่นแบบเล่นแบบเล่นมาแบบยี่สิบกว่าคิว ไม่ค่อยได้ใช้ลูกซองเลยไปไหนละไปไหนละแต่โทษทีพอดีมันมีแค่ห้านัด แค่ห้านัดก็เสียวได้ โอเค จบแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าลูกซองกระบอกนี้นะครับ เออถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นะสำหรับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่หวังว่าจะได้ยิงเยอะกว่านี้นะครับบ๊ายบาย
Are you all my personal dream?